สวัสดีจ้า อากาศร้อนๆอย่างนี้มากินน้ำมะม่วงน้ำปลาหวานน้ำปลาร้า นี่ทำมาแล้ว ทำมาสดๆร้อนๆ อันนี้มะม่วง อันนี้มะลิงปิง อันนี้มะม่วงมะม่วงแก้วขมิ้นนะเป็นลูกเล็ก ลูกเล็กก็กินดิบๆอร่อย เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะว่าอะไรอร่อย อันนี้อันนี้ลืมบอกไป อันนี้น้ำปลาหวานกุ้งแห้ง คนที่ไม่กินปลาร้าจ้ะเนี่ย เดี๋ยวเราเรามากินอันนี้ดีกว่า น้ำปลาหวานน้ำปลาร้า ใส่ข้าวคั่วพริกป่นน้ำตาลทรายผงชูรส เดี๋ยวลองกินเนี่ย โอ้ยเห็นแล้วก็น้ำลายไหล อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อย ขออีกคำหนึ่งนะ เอาชิ้นใหญ่หน่อย อืม อืมนัวมากเลยอะอร่อยมากเลย อืม สะใจอ่ะ อืมอร่อย มีกลิ่นปลาร้ากลิ่นข้าวคั่วอร่อยมากเลย อืม มะม่วงเลือกแบบนี้นะคุณพี่ๆนะ มะม่วงใช้มะม่วงอ่อนนะกินทั้งเปลือกเลยมันอ่ะ มันกรอบ มะม่วงแบบนี้อ่อนๆเนี้ย กินแล้วมันกรอบอร่อยไม่เข็ดฟันด้วยไม่ต้องปอกเปลือกหรอก เนี้ยอร่อยมากเลย จิ้มแล้วนัวจ้ะ ปลาร้าต้มก่อนนะคะเดี๋ยวท้องเสีย นะ อืออร่อยอ่ะ อืม เดี๋ยวเรามาลองกินตะลิงปิงดูนะ ว่าจะนัวกับปลาร้าเปล่า กินทั้งลูกเลย อืม โอ้ยชื่นใจ อยากกินกันใช่ไหมล่ะ เนี่ยอันเนี้ย อืม อืม อร่อยนะ อร่อยมากเลย อันนี้ปลาหวานคนไม่กินปลาร้านะ ลองชิมไม่อร่อยเท่าปลาร้าได้ปะ อืออร่อยเหมือนกัน แต่ไม่กินปลาร้าหนูชอบ ขอปลาร้าแล้วกัน อันนี้ทำง่ายนะพี่นะปลาร้าต้มข้าวคั่ว น้ำตาลทรายแล้วก็พริกป่นแล้วก็ผงชูรสนิดๆเนี่ย ตักขึ้นมาปุ๊บมันจะนัวนะ อืมอร่อยอ่ะ อยากกินเปล่าแก้วขมิ้นลูกขนาดนี้อร่อยนะ ไม่ต้องเอาลูกใหญ่หรอก ลูกใหญ่เม็ดแก่ แล้วก็มันจะเข็ดฟันด้วย อ่อนๆอร่อย เดี๋ยวลองมะม่วงอันนี้มะม่วงหิมพานต์ มันจะนัวกับปลาร้าไหม เดี๋ยวลองดูนะหืม หืมลองนี้ อืม เข้าท่า อืม แปลกใหม่ดิ อร่อย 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 เดี๋ยวลองอีกหน่อยอะ ติดปลาร้าเยอะๆหน่อย อืม อร่อยมากเลย อยากกินก็ใช่ไหมล่ะ <laughs> มาที่บ้านมีมะม่วงนะ ใต้คอมเมนต์มาเลย คนละสองลูก สองลูก สองลูก อร่อย อันนี้เป็นการแสดงการกินนะคะ ตัวจริงๆไม่ใช่แบบนี้นะ ยิ่งกว่านี้ <laughs> acting ในการกิน ตัวจริงๆเป็นคนน่ารัก น้ำปลาร้า อืม อร่อย สะใจ อากาศร้อนๆนี่มะม่วงปลาหวานน้ำปลาร้า หาไม่ได้แล้ว ที่บ้านมีต้นเอง มีสองต้นดกมากเลย มาเก็บเอาเหอะ หมาไม่กัดหรอก อร่อย กินปะ อืม ลองนี้มั่ง น้ำยิงปิงมีน้อยก็ไม่กล้ากินเดี๋ยวหมด อืม ถ้าหมดไปจะเอาที่ไหนมีน้อยด้วย อืม โอ้ย ชื่นใจ กินคนเดียวไม่มีใครแย่งเลย อืม อร่อยจริงๆอะ อืม อร่อยมาก กินไหม กินไหมคะ มากินมาเก็บเลยนะ คนสองลูกสองลูกใต้คอมเมนต์ แก้วขมิ้น อร่อยมากเลยอะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะ นี่การ acting การกินนะ ตัวจริงๆเราเป็นคนน่ารักเรียบร้อย การกินให้มีอรรถรส อร่อย อยากกินใช่ไหม แค่นี้นะ บ๊ายบาย เอาอะไรใส่ในถ้วยเลยดีกว่า